อ่ะเรายังอยู่กันในข้อสอบชุดที่ 3 นะคะ มาถึงข้อที่ 29อ่ะข้อที่ 29 เนี่ยโจทย์บอกว่า ถ้าอัลฟาบีตานะคะเป็น คำตอบของสมการซึ่งเรามองปุ๊บอ๋อสมการชุดนี้คือสมการพหุนามกำลังสองก็จะมี 2คำตอบถามว่าเอ้ยสมการพหุนามกำลังสองก็คืออะไร ก็คือสมการที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0ใช่ไหมคะ a ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองตัว b ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x นะ แล้วก็ตัว c ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังศูนย์หรือว่าตัวเลขอะนะคะ เสร็จแล้วโจทย์ถามอะไร คือโจทย์เขาถามว่าอัลฟาบวกบีตาหารด้วยอัลฟาคูณบีตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราเห็นแบบนี้ปุ๊บอ๋ออัลฟาบวกบีตาเนี่ยต้องใช้สูตรอะไรคะ ก็คือใช้สูตรผลบวกคำตอบเนาะ ถามว่าสูตรอะไรต้องจำสูตรไหมจำค่ะ สูตรผลบวกคำตอบก็คือลบ b ส่วน a เนาะ ส่วน สูตรผลคูณคำตอบหรือว่าเอาอัลฟาบีตามาคูณกันเนี่ย สูตรก็คือ c ส่วน a ครูนิวสอนไปแล้วด้วยเรียบร้อยนะคะเราสอนตั้งแต่มอะไรนะมต้นอ่ะ เสร็จแล้วเนาะเรามาเทียบกับ ในโจทย์ก่อน ขอขยับบรรทัดนิดนึงนะ มาเทียบในโจทย์ก่อนคือในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า ในโจทย์เขาให้มาเนี่ย 2a x กำลังสองใช่ไหมสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองก็คือตัว 2a 2a ตัวนี้ก็คือตัว a ในสูตรเนาะแล้วก็ตัวลบ a กำลังสองตัวนี้ก็คือตัว b ในสูตร ส่วน3ลบ a ตัวนี้ก็คือตัว c ในสูตร เราก็เริ่มต้นหาจากอัลฟาบวกบีตาก่อนอัลฟาบวกบีตาสูตรบอกว่าก็คือลบ b ส่วน a เราก็เอา b มาแทนก็คือลบด้วยลบ a กำลังสองส่วนตัว a ก็ยกมาแทนก็คือ 2a นะคะ หาเสร็จเรียบร้อยเอา a ตัด a ไปตัวหนึ่งเนาะเหลือ a ส่วน2อ่ะส่วนอัลฟาคูณบีตาสูตรว่า c ส่วน a เราก็ยกตัว c มาแทนนะคะ ก็คือ3ลบ a มาแทน หารด้วยตัว a ตัว a ของเราก็คือ 2a เสร็จแล้วเนี่ยโจทย์ถามว่าอัลฟาบวกบีตาหารด้วยอัลฟาคูณบีตาเป็นเท่าไหร่ โอ้ง่ายเลยเราก็เอาตัวนี้กับตัวนี้เนาะ มาแทนค่า แทนค่าเสร็จแล้วทำไงต่อคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะแล้วก็เอาข้างล่างเนี่ยกลับเศษกับส่วนกัน เสร็จแล้ว 2 กับ 2 ตัวนี้ตัดกันได้นะคะ ก็จะได้คำตอบก็เหลือ a คูณ a ตรงนี้ก็คือ a กำลังสองถูกไหมหารด้วย3ลบ a ก็จะตรงกับคำตอบข้อที่เท่าไหร่นะแอบดูก่อนนะ ข้อที่เท่าไหร่ ตรงกับคำตอบข้อที่1นะคะ ง่ายไหมง่ายเนาะจำสูตรเข้าไปในห้องสอบด้วยนะคะเนาะขอให้โชคดีในการทำข้อสอบนะคะ